สวัสดีครับวันนี้จะมาลองต่อสวิตช์ ตัวนี้ดูนะครับเป็นสวิตช์แบบ ยี่สิบสี่ step สองช่องสเตอริโอ ก็จะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา สอง สองชุด ซึ่งวิธีการต่อก็จะ ประมาณในรูปนี้ ตัวนี้ก็เป็นฝั่งทางนี้ก็จะเป็นขาเข้า ขาเข้าซ้ายขวา ขาออกก็จะเป็นช่องเนี่ยที่เป็นเล็กๆเนี่ย ซ้ายขวาส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ground ลักษณะการทำงานก็ จะเหมือนกับตัวนี้ ตัว volume แบบปกติที่ใช้กันทั่วไป จะต่างกันก็ตรงที่ ไอ้ volume ตัวเนี้ย มันจะมีเป็น step step คือมันจะไม่ได้แบบ ค่อยๆจาก ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่อยๆเลื่อนขึ้นแบบนั้นจะไม่ใช่ก็จะเป็นแบบ สมมุติตัวนี้ค่า หนึ่ง เค การเปลี่ยนหนึ่งครั้งก็จะ ไป หนึ่ง เค ไป หนึ่งครั้งก็บวกไปอีก หนึ่ง เค เป็น สอง เค ไปอีกหนึ่งครั้ง ก็เป็น สาม เค ลักษณะประมาณนี้อันนี้คือกรณีที่ถ้าค่าตัว R ตัวนี้เท่ากับ หนึ่ง เค ก็ประมาณนี้คร่าวๆ ส่วนวิธี ต่อผมจะใช้ตัว R ตัวนี้ R ที่ผมเลือกไว้ เป็น R Carbon Com ซึ่งปกติที่เห็นขายกันอยู่ทั่วไปก็จะมีค่าอยู่ประมาณ ห้าสิบ เค กับ หนึ่งร้อย เค ก็ส่วนมากจะจะใช้ R ของเนี่ยสีออกประมาณประมาณในรูปเนี้ย แล้วก็มีที่เห็นเห็นก็น่าจะเป็น R ของยี่ห้อเดล ซึ่งซึ่งเท่าที่ลองใช้ผมว่าก็เสียงดี R ยี่ห้อเดล แต่ราคามันก็จะสูงหน่อย ตัวหนึ่งก็ตกสิบกว่าบาทอย่างตัวเนี้ยมีข้างหนึ่งยี่สิบสี่ step ก็ต้องใช้ยี่สิบสี่ตัว ก็ตกข้างหนึ่งก็สามร้อยกว่าบาทสองข้างก็หกร้อยกว่าละ แล้วถ้าจะทำอย่างนั้นก็มันมีขายอยู่แล้วที่เขาประกอบสำเร็จซึ่งใช้ R เดียวก็ตกตัวหนึ่งก็เก้าร้อยบาทก็อาจจะซื้อสำเร็จเลยก็อาจจะง่ายกว่าแต่ทีเนี้ยผมก็จะเอาแบบประหยัดก็คือจะใช้ตัวนี้ ซึ่งผมซื้อมา เนี่ยทั้งหมดนี้สามสิบตัว ตกยี่สิบบาทก็ถือว่าประหยัดดีก็เสียงก็อาจจะไม่ได้ดีเท่า แต่เท่าที่ผมลองก็ เสียงก็โอเคลองใช้กับวงจรอื่นๆที่ที่ผมลองหัดทำดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคตัวนี้จะเป็นค่า หนึ่งส่วนสี่วัตต์ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า วัตต์ แต่ตอนนี้ผมมีแค่สิบห้าตัวแต่ว่าผมสั่ง Shopee มาแล้วแล้วของก็มาถึงแล้วด้วยเดี๋ยวจะแกะดูไปพร้อมๆกันเลย แต่ถ้าส่วนตัวนี้ ตัวนี้ผมมีเยอะเลยค่า ศูนย์จุดห้า วัตต์ แต่ค่ามันจะสูงไปนิดหนึ่งที่ผมอยากได้คือคืออยากได้ประมาณ สองเค แต่ว่าผมหาไม่ได้ ส่วนตัวนี้ตัวที่ผมจะใช้มันค่าจะอยู่ประมาณ สามจุดสาม เค ตัวนี้มันค่ามันจะอยู่ที่ ประมาณ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสาม เค ประมาณนี้ เพราะ R ตัวนี้ค่าความผิดพลาดมันจะ ค่อนข้างเยอะอาจจะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะไม่เหมือน R แบบแบบ แบบอย่างเงี้ยแบบทั่วๆไปเนี่ยมันจะค่าความผิดพลาดอาจจะอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ R Carbon Com เนี่ยมันจะเยอะ อย่างเช่นค่า สามจุดสาม โอห์มไอตัวที่ผมจะใช้เนี่ย ค่าบางตัวกระโดดไปถึง สามจุดหก โอห์มเลย ผมถึงต้องเรียงแบบว่าเอาค่าที่มันใกล้เคียงกันอย่างตัวเนี้ยค่าที่สูงสุด สามจุดหก โอห์มผมก็จะเอาไว้ใกล้ๆกันทางตัวเนี้ย ประมาณ สามจุดสาม โอห์มผมก็จะไว้ ให้มันเป็นคู่ๆกันซ้ายกับขวาเวลาเราเลื่อนเร่งเสียงมันก็จะได้ดังเท่าๆกัน ถ้าเกิดเราไม่ได้จับคู่ไว้ประมาณเนี้ย สมมุติทางเนี้ยเป็นสูงหมดทางนี้เป็นเกิดโชคร้ายเป็นต่ำหมดไอ้ทางเนี้ยเวลาเร่งไปแล้วเสียงอาจจะดังทางนี้เร่งไปแล้วเสียงอาจจะตามไม่ทันก็อาจจะเบากว่าหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ ทีแรกก็กะว่าจะใช้แค่สิบห้าตัวไปก่อนแต่พอดีของมาแล้วก็ ก็เลยว่าจะใช้ยี่สิบสี่ตัวไปเลย การทำงานของมันก็จะ ถ้าผมจะใช้ สิบห้าตัวนะผมก็อาจจะต่อแค่ ฝั่งขาเข้า แล้วให้มาสิ้นสุดที่ตรงจุดไหนสมมติว่าผมมาสิ้นสุดที่ ที่ตรงจุดนี้ซึ่งเป็นจุดตัวที่สิบห้าผมก็จะใช้ ground ก็คือจะต้องใช้ ground ตรงนี้เลย จาก ground ที่มันอยู่ท้ายสุดก็คือตรงนี้คือสิ้นสุดที่ตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นเป็น ground ส่วนตัวอื่นก็ตำแหน่งเดิมทุกอย่าง แต่เวลาเร่งเสียงช่วงที่เบาสุด สมมติว่า ตรงนี้เราเริ่มต่อที่จุดนี้ เราเร่งเร่งเร่งมาตรงนี้มันก็จะยังไม่มีเสียง มาถึงจุดสุดท้ายก็ยังไม่มีเสียงจนจุดที่หนึ่งคือผ่านตัวต้านทานตัวที่หนึ่งก็ถึงจะเริ่มมีเสียง ใช้งานจะประมาณนั้นแต่เมื่อมันมาครบ แล้วสั่งมาแล้วสามสิบตัวยี่สิบบาท สามสิบตัวยี่สิบห้าบาท ประมาณนี้ยี่สิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทไม่แน่ใจน่าจะยี่สิบบาท ประมาณนี้แกะเลยนะครับของใหม่เพิ่งส่งมาถึง แกะไป ผมก็สั่งมาสองชุดเลย สั่งมาเผื่อไว้ด้วย ก็สั่งใน Shopee ครับใครสนใจก็ลองเข้าไปไปค้นค้นหาดูครับ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงค่าส่งก็ยี่สิบสี่บาท นี่ผมสั่งมาสองสองอย่างก็ตกยี่ร้อยกว่าบาท อันนี้ส่วนตัวนี้ กะว่า เป็นตัว R รู้สึกจะห้าวัตต์นะครับ ยี่ห้อ Honda Honda <laughs> ยี่ห้อเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ ส่วนตัวนี้ โอ้ โอ้มีแถมมาด้วยครับเนี่ยร้านเนี้ย ก็จะแถมมาให้อยู่เรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยตลอดครับร้านนี้เขาจะใจดีซื้อของแต่ละครั้งเขาจะแถมให้ตลอดซื้อมากแถมมากซื้อน้อยแถมน้อยครับ ร้าน อะไรวินเทจวินเทจสักอย่าง คนขายจะชื่อริสาริสาโอโดวินเทจอะไรสักอย่างเนี่ยครับ อันนี้เข้าไปดูเขาจะมี R Carbon Com ซึ่งมีมีไม่กี่เจ้าที่มี R ประเภทนี้ครับลองเข้าไปดูเขาก็จะแถม <laughs> แถมนี้ให้อยู่เรื่อยๆครับ แถมตลอดครับไม่มีครั้งไหนที่ซื้อแล้วไม่เคยแถม ร้านนี้ ลองลองเข้าไปดูส่วนตัวนี้ก็ตั้งใจจะไว้ทำแอมหลอด ซึ่งซึ่งก็ยังไม่เคยทำเลยก็เพราะว่าเป็นมือใหม่มากๆก็เพิ่งจะเริ่มหัดทำได้สักปีหนึ่งยังไม่ถึงปีดี ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดู เออเดี๋ยวก่อนจะประกอบเดี๋ยวจะลอง วัดค่าตัวนี้ให้ดู ค่าค่าตัวนี้ดูก่อน ตัวนี้ ถ้าเป็น R แบบเดิมๆที่เออคือ R เปลี่ยน อันนี้นะ R ปรับความ ปรับได้ก็คือ volume นะ ผมจะใส่ถุงมือหน่อย กัน กันไฟฟ้าสถิตในตัว ใส่ข้างเดียวฮะ ผมจะลองหมุนดู ตัวนี้ ปึ๊บ อันนี้ก็คือฝั่ง กราวกับขาออกส่วนทางนี้จะเป็นขาเข้า เมื่อผมหมุนวอลลุ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ หมุนไปเรื่อยๆค่ามันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะฮะ ตามที่เราหมุน จากความต้านทานน้อยสุดก็จะไป เยอะสุดนะซึ่งส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบสอง เค จริงๆวอลลุ่มมา ห้าสิบ เค แต่ค่ามันผิดพลาดน่าจะเป็นของจีนนะครับตัวนี้ซื้อมา ตัวละสิบกว่าบาท ในทางตรงกันข้ามถ้าเราสลับ กราวไปไว้กับขาเข้าเวลาเราเร่ง มันก็จะ ความต้านทานก็จะค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิดตามแต่ว่ามือเราจะหมุนมากหมุนน้อยครับหมุนน้อยมันก็ขยับน้อยครับเห็นไหมครับขยับแค่ศูนย์จุดเนี่ยครับขยับนิดๆหน่อยๆ ตามที่เราหมุน ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ตัวเนี้ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ นิดหน่อย ตัวนี้มันก็จะเป็นไปตามสเต็ปของมัน สมมติตัวนี้ตัวนี้ขา ขาออก ตัวนี้เป็น ground จะมาคีบกับ ground ผมไอตัวนี้มันไม่มีตัวต้านทานนะครับผมเดี๋ยวผมจะสับสวิตช์ให้มันดังตีด ถ้าผมมันก็จะเป็นแก๊ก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  เนี่ย ถ้าผมมาเบาสุดมันก็จะได้ยิน แต่พอผมเร่งไปสัก แก๊กหนึ่ง มันก็จะไม่ได้ยินแล้ว เพราะว่ามันถูกย้ายมาที่ตำแหน่งถัดไปนะก็คือถูกย้ายมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ พอมาตำแหน่งนี้ตำแหน่งอื่นก็ไม่ได้ยินคือในระหว่างตำแหน่งนี้ก็จะมีตัวต้านทานที่เราจะเอาใส่เข้าไป ถ้าเรามาอยู่ตำแหน่งนี้ ปึ๊บ มันก็คือผ่านตัวต้านทานตัวที่สอง ถ้าเราอยากให้มัน ผ่านตัวนี้ก็หมุนไปอีกแก๊กหนึ่งประมาณนี้ ถ้าดูตามรูปเดี๋ยวผมจะลอง ใส่รูปให้ดู เนี่ยถ้ารูปถ้าเปรียบเทียบกันกับตัวต้านทานแบบเดิมอันนี้คือ ตัวต้านทานแบบที่เราจะต่อนะครับตัวนี้ มันก็จะเหมือนกับตัวนี้เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็คือถ้าดูตามรูป รูป ตัวนี้ขาเข้าอันนี้ ground อันนี้ ขาออก ก็จะเหมือนกันสมมติตัวที่ผมถือเนี่ยคือขาออก ถ้าเราเลื่อนสมมติว่าลุ่ม เบาสุดก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้พอเราเลื่อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ามันก็ขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิด คือความต้านทานไงขาเข้ากับขาออก ก็ก็จะค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิดตามที่เราหมุนไปจนสุดก็คือไม่มีความต้านทานเลยเท่ากับศูนย์ อันนี้คือขาเข้ากับขาออกส่วน ตัวนี้ ถ้าเราหมุนสวิตช์ไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้หมุนทีละนิดมันจะหมุนทีละแก๊กทีละแก๊ก สมมติว่า ไอ้เริ่มต้นที่ศูนย์มันก็จะอยู่ที่จุดนี้ พอไปหนึ่งแก๊กก็จะอยู่จุดนี้สองแก๊กก็จะอยู่จุดนี้สามแก๊กก็จะอยู่จุดนี้สี่แก๊กก็จะอยู่จุดนี้ ก็คือสมมติถ้าตัวนี้ค่า หนึ่ง เค พอหมุนหนึ่งครั้งก็ ความต้านขาเข้ากับขาออกก็จะลดลงทีละ หนึ่ง เค หนึ่ง เค สอง เค สาม เค สี่ เค ห้า เค ไปจนถึงจุดสุดท้ายคือ ศูนย์ เค ไม่มีค่าความต้านทาน แต่ตัวนี้ตัวที่ผมต่อไว้น่าจะประมาณ แปด เค ถึง เก้า เค เดี๋ยวผมจะลองต่อดู กราว นี่นะครับ นะ สมมติว่าผมสวิตช์เบาเสียงที่เบาเสียงน้อยสุดสวิตช์ก็จะอยู่บนนี้ค่าต้านทานก็จะอยู่ศูนย์ พอผมขยับไปนิดนึง ค่ามันก็จะ ลงเป็นเก้าขยับไปอีก หนึ่งนะฮะ เป็นสิบแปดก็ตัวนี้น่าค่าจะอยู่ประมาณ เก้า เค ก็ขยับไปอีก ก็เป็นยี่สิบเจ็ดขยับไปอีกเยอะๆก็เป็นห้าสิบสี่แต่ค่ามันจะไม่ไม่ได้เป็นแบบทีละนิดอย่างเช่นจาก จากนี้เก้าแล้วค่อยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่จะไม่ใช่จะกระโดดมาเป็น สิบแปดเลยก็คือค่ามัน เก้า เค ก็กระโดดสองครั้งก็เป็น สิบแปด เค ฉะนั้นที่ผมเป็นห่วงก็เหมือนคล้ายๆกับรถ ถ้าเป็นตัวเนี้ย ตัวเดิมเนี่ยผมก็คือประมาณเปรียบเทียบประมาณว่ารถเกียร์ออโต้มันก็คือจะไปแบบไหลลื่นไป smooth แต่ตัวเนี้ย มันก็เหมือนกับเกียร์กระปุกก็คือมันก็จะมีการสะดุด เท่าที่ผมเข้าใจนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองก็คืออาจจะมีการสะดุดระหว่างแต่ละแก๊กหน่อยหนึ่งเหมือนเกียร์กระปุกเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์มันก็จะมีสะดุดนิดนึง ประมาณนี้ นี่คือการทำงานคร่าวๆของมัน โอเคทีนี้ เราจะมาลองต่อดู อันนี้ ผมก็จะทำไว้ประมาณนี้ ตัวตัวที่ผมจะเสียบก็จะพับขาประมาณนี้ แล้วก็จะเสียบเข้าไปเดี๋ยวผมจะลองเสียบ ดูจริงๆอ่ะใจจริงอยากได้ตัวนี้แหละแต่ค่าอยากได้ตัวใหญ่หน่อยแต่ค่ามันไม่ได้ผมก็จะเสียบประมาณนี้ นี่ ค่อยๆเสียบเข้าไปอันนี้ลองลองให้ดูว่าถ้าตัวเนี้ยเพราะมันใส่แล้วผมว่ามันดูพอดีพอดีแล้วมันดู ดูสวย ไอ้ตัวเนี้ยใส่ไปแล้วมันก็จะดูห่างๆหน่อยตามรูปไอ้ตัวตัวเล็กที่จะใช้ ก็จะเสียบประมาณนี้ ค่อยๆเสียบเข้าไปพอเสียบเสร็จได้ครบ ได้ครบทุกตัวเราก็ค่อย บัดกรีทีเดียว ก็จะใส่ทีละข้างก่อนประมาณนี้ ก็คือใส่พูดง่ายก็คือ ต่อกันเนี่ยต่อเหมือนเหมือนตัวนี้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าพื้นที่ในตรงเนี้ยมันไม่ได้มีแบบโล่งๆกว้างๆเหมือนแบบนี้เราก็ต้องพับ พับเหมือนในรูปตัวเนี้ยเขาก็จะพับในรูป จะพับตามเขาก็ค่อยๆใส่ไปทีละตัว ค่อยใส่เข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสียบหัวแรงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจจะลองบัดกรีให้ดูสักตัวสองตัวแต่แล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ค่อยมา ลองเสียงค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมเสียบหัวแรงแป๊บหนึ่ง จะได้ร้อน อันนี้ก็คือประมาณนี้ ว่ามันก็ดูสวยดี เสียดายตัวนี้ค่าสูงไปนิดหนึ่งไม่งั้นก็ จะเอาตัวนี้เลยและที่สำคัญซื้อมาเยอะด้วยซื้อมาเป็นร้อยตัวถุงหนึ่งมีร้อยตัวซื้อมาเป็นถุง ซื้อมาจากใน Facebook ก็จะมีคนลงขายเรื่อยๆแต่ประเด็นก็คือมัน บางทีซื้อทันมั่งไม่ทันมั่ง บางทีก็ค่าไม่ตรงมั่งอะไรประมาณนี้ บางทีก็เป็นของเก่าถอดเก็บเขาก็เอามาขายบ้างอะไรบ้างก็ใน Facebook ก็จะมีคนลงขายอยู่เรื่อยๆนี่ผมก็ซื้อมาจากใน Facebook ถุงหนึ่งเจ็ดสิบบาท ประมาณนี้นะครับผมว่ามันก็ดูสวยดี ทีนี้ ผมจะมาลองใช้ตัวจริงมั่งก็จะใช้วิธีพับขาแบบแบบแบบนี้แหละ จะเริ่มจาก ตัวที่ฝั่งทางนี้แล้วกันเออ เดี๋ยวผมจะลองก่อนที่จะใส่เดี๋ยวจะลองวัดค่าตัวนี้ให้ดู ค่าความต้านทานต้านทานตัวนี้ อันนี้ผมจะเอาจากฝั่ง ตรงกลางแล้วกันตรงขาขวาแล้วกันขวา ขวาสุด ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยค่ามันจะอยู่ที่ สามจุดสาม โอห์ม แต่ค่ามันจะผิดพลาด ค่อนข้างเยอะนะครับค่าที่สูงที่สุดก็จะอยู่ที่ สามจุดหก โอห์มโอ้ สามจุดหก เค สามจุดหก เค พูดผิด สามจุดหก เค ซึ่งผมจะให้มันใกล้เคียงกับฝั่งทางนู้น ส่วนตัวนี้ตัวที่ผมวัดแล้วค่าน้อยสุด อยู่ที่ สองจุดเก้า เค นะครับนะครับก็เนี่ยคือข้อเสียของไอ้ R ประเภทนี้ ค่ามันจะไม่ไม่ค่อยตรงเป๊ะๆฉะนั้นเวลาเราซื้อก็อาจจะต้องซื้อแบบที่มันถูกๆแล้วได้เยอะๆพอเวลาเราจะเอาค่าที่แบบต้องการตรงจริงๆเราก็ค่อยไล่วัดหาเอาว่าตัวไหนมันตรงอย่างเช่นเราอยากได้ สาม เค ก็ลองดูซิไอ้ตัวไหนที่มันได้ค่า สาม เค ก็เอาตัวนั้น แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ไอ้เราวัดได้ สาม เค แล้วก็จริงแต่พอเราไปบัดกรีอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมัน เวลามันโดนความร้อน ค่ามันจะเหมือนจะจะสูงขึ้นนิดหนึ่งอย่างเช่น ตัวที่ผมวัดได้ตะเกีย สองจุดเก้า พอไปบัดกรีเสร็จอ่ะอาจจะได้ สามจุดสาม พอดีผมหลังจากโดนความร้อนไปแล้ว อ่านั่นคืออีกอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่ายุคเก่าๆเขาก็ใช้กันเยอะ อ่าทีนี้พอเราจะใช้ผมจะใส่ข้างเดียวก่อนนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ ผมจะ พับมันลงอย่างนี้ ก็เสียบเข้าไป เหมือนตะกี้ทุกอย่าง ทางนั้นให้มัน มันไปทางไหนก่อนก็ไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะตัดมันออกครับทางนี้ เราก็จะตัดเอาแค่ตรงตรงนี้ จะใส่ สักสามสี่ตัวเดี๋ยวจะบัดกรีให้ดู ประมาณนี้นี่ก็คือจะใช้เลยนะครับตัวเนี้ย มันไม่ได้ถอดออกใส่แล้วก็คือจะใส่เลย นี่ เดี๋ยวพอ บัดกรีบัดอะไรเสร็จก็อาจจะจัดให้มันดูสวยๆหน่อย จริงๆก็คงไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ก็เพราะจริงๆแล้วมันก็อยู่ข้างใน จริงๆแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่ากับไอการทำแบบนี้ก็ก็ก็ไม่รู้นะกันเหมือนกันนะเพราะเห็นบางคนเขาก็บอกว่ามันเสียงดีซึ่งผมเองก็เออก็อยากลองดูว่ามันมันดีจริงไหม หรือว่ามันก็ไม่ได้ต่างกัน อันนี้คือคือใส่ให้มันเสร็จก่อนนะครับค่อยบัดกรีเพราะเดี๋ยวถ้า ใส่ไม่ไม่นั้นพอเราจะบัดกรีตัวต่อไปมันก็ ตัวต่อไปมันก็จะใส่ยาก ก็จะใส่ให้มันครบก่อน ค่อยบัดกรีทีเดียว จะใส่ประมาณนี้ ค่อยไล่กันไปก็คือพูดง่ายก็คือเอาตัว R ที่เราจะใช้ทั้งหมดข้างละยี่สิบสี่ตัวเนี่ยเอามาต่ออนุกรมกันนั่นเอง ก็ไม่ได้มีอะไรลึกลับ ประมาณนี้ ส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นขาเข้ามันก็จะผ่าน R แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวไปจนมาถึงกราว แล้วก็ขาออกก็จะอยู่ที่ ตัว โอ้ จริงๆผมตอบผิดนะอ่ะมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆจุดเริ่มต้นมันอยู่นี่ <laughs> สับสนสับสน อะไรแต่ เดี๋ยวจะลองบัดกรีให้ดู ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็ไม่ได้มีผลอะไร ตัวแรงน่าจะร้อนแล้ว ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคนะเสร็จแล้ว ตัวนี้ เพราะถ้าเราไม่ไม่บัดกรีทีเดียว พอเราบัดกรีสมมติว่าอย่างตรงเนี้ยเรายังไม่บัดกรีเพราะถ้าเราบัดกรีเสร็จ ไอตัวที่จะเอามาใส่ ต่ออนุกรมกับตัวนี้มันก็จะจะใส่เข้ารูตรงนี้ไม่ได้หรือว่าใส่ใส่ได้ก็อาจจะยากนิดหนึ่ง แล้วก็ ยังไม่บัดกรีเราก็จะบัดกรีเฉพาะ นี่ ประมาณนี้ โอ้ประมาณนี้ จริงๆตัวนี้ก็ไม่ควรจะบัดกรีนะเพราะตรงนี้ไม่ใช่จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมันมันมันอยู่ตรงนี้แต่ว่ามาต่อผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาตัวมาใส่ไม่เป็นไรพอบัดกรีเสร็จอย่างตัวนี้ขามันจะไปอะไรยังไงก็ ก็เรื่องของมัน เพราะยังไงเราก็ต้องตัดมันทิ้งอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ประมาณนี้ พอเสร็จเราก็ค่อยดัดค่อยๆทำอะไรให้มันสวยหรือว่ายังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง ประมาณนี้ ทีนี้มาลองวัดค่าความต้านทานดู ตัวนี้ ค่าความต้านทานรวม ก็คืออนุกรมกันมันก็บวกกันมาเรื่อยๆอย่างตัวนี้ค่าประมาณสาม สามจุดสามก็คูณสี่ สาม สี่ สิบสอง นะครับ ก็คือ สามจุดสาม ก็คือประมาณ สิบสาม เค สมมติว่าสมมติว่าสวิตช์เรามีแค่แค่สี่ step เรา สมมติว่าตัวนี้ฝั่งเป็นฝั่งขาเข้า เรา พอเราเร่งมาเรื่อยๆมันก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเหลือสิบ มันจะมาทีละ step นะมันจะไม่ค่อยแบบเลื่อนเหมือนเหมือนไอตัวเนี้ยมันก็คือมา จาก สมมติสวิตช์ตัวนี้ สิบสาม เค ก็จะลดเหลือ อ่า สิบ เค หมุนอีกครั้งก็จะลดเหลือ หก เค หมุนอีกครั้งก็จะ เหลือ สามจุดสาม เค เนี่ยนะครับก็คือค่าที่ที่ตรงของมัน มาจนสุดสวิตช์ ก็คือไม่มีความต้านทานก็คือศูนย์ ก็หลักการก็ประมาณนี้ แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรลึกลับเลยเดี๋ยวจะลองต่อให้จนเสร็จการต่อก็ประมาณนี้เขาไม่ได้มีอะไรก็เนี่ยก็ไล่บัตรกรีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเสร็จ พอดีเพราะว่าผมที่ตั้งใจจะทำคลิปนี้ก็คือจะลองเข้าไปหาดูใน YouTube เอ๊ะไม่เห็นมีใครเขาต่อให้ดูให้อะไรเลยเออก็ลอง มา ทำวิธีต่อไว้เผื่อ ใครที่ยังไม่รู้วิธีต่อหรือว่าอะไรก็จะได้เอาไปต่อใช้งาน ส่วน ขาเข้าขาออกก็สามารถไป search หาใน ตาม Google ได้เลยครับเนี่ยขาเข้าขาออกก็จะตามนี้บางทีเผื่อบางทีต่อผิดนะครับฝั่งที่มีแค่ สองฝั่งมีแค่สองอันเนี้ยก็คือขาเข้า แต่ฝั่งที่ตรงข้ามกับขาเข้า ก็จะเป็น ground ตัวนี้ เป็น ground ส่วนตัวนี้ จะเป็นขาออก ซึ่งมันก็จะ เชื่อม กับจุดพวกนี้ทีละจุดที่จุดตามตามที่เราหมุนทีละแก๊กทีละแก๊กนั่นแหละมันก็จะไล่เชื่อม จุดนี้ไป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 จุดนี้หรือถ้าหมุนถอยหลังก็จะเป็นจุดนี้มาจุดนี้จุดนี้จุดนี้ลักษณะประมาณนี้คร่าวๆอ่า คลิปนี้ก็เอา ประมาณแค่นี้พอครับสวัสดีครับ